同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็พบกับ老师พออีกแล้วนะคะ คุณครูปริชาติแก้วล้อม วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กันต่อนะคะ ในส่วนของบทที่ 3 นะคะ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไรนะคะอ่ะรอบวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดคำศัพท์เปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า 33 นะคะ打开33页นะคะ หน้า 33 นะ เราจะมาเรียนคำศัพท์กันนะคะ词语นะคะคำศัพท์ในช่องตรงกรอบสีเหลืองๆนะคะอ่ะเรามาเรียนคำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่าอ่ะตี้อีนะคะ จากรูปภาพนี้คืออะไร แหมกำลังกินอร่อยเลยใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า ชื่อคำนี้คือคำว่า ชื่อ ชื่อที่แปลว่ากินนะคะ กินนะ อะไรที่เคี้ยวๆนะคะ เคี้ยวๆเนี่ย จะใช้คำว่า ชื่อ ถ้าอะไรที่เป็นการที่เราดื่มใช่ไหมคะ ดื่มแล้วกลืนลงไปเลยอะโดยที่ไม่ต้องเคี้ยว เราจะใช้อีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า 喝 นักเรียนอย่าจำสับสนกันนะ ชื่อกับ 喝 กินกับดื่มใช้ต่างกันนะคะอ่ะ第二คำที่สองเรียนไปแล้ว 蛋糕蛋糕ก็คือเค้กนะคะ คือขนมเค้กนะคำที่สามอาจจะดูจากภาพนะคะโหแย่งกันจ่ายเลย เรียกว่า请客请客แปลว่าเลี้ยงนะคะ แบบ我请客ฉันเลี้ยงเองนะ今天我请客เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง อย่างนี้นะคะ ต่อไป第四爷爷爷爷爷爷แปลว่า คุณปู่นะคะ นี่นะคะ ต่อมามาคำนี้กันแล้ว คือคำว่า 喝喝喝ก็คือดื่มนะคะ อะไรที่ไม่ต้องเคี้ยวเนาะกลืนลงไปเลยก็คือ 喝นะคะเราจะใช้ 喝กัน继续ต่อไป可乐可乐ก็คือโค้กหรือว่าโคลานะคะ ต่อไป还是还是แปลว่าอะไรคะ หรือว่านะคะ A 还是 B A หรือว่า B ดีนะกินอะไรดีนะระหว่างขนมเค้กหรือว่าเป็นคุกกี้ ก็คือ还是นะคะ เราจะไว้还是ไว้ตรงกลาง A 还是 B นะคะ เวลาวิธีการใช้นะ ต่อไปคำนี้เราเจอแล้ว ปิ้งฉุย ปิ้งฉุย ก็คือน้ำเย็นนะคะ ต่อไป เย่จือ เย่จือ ก็คือมะพร้าวนะคะ ต่อไปคำว่าจื้อ จื้อ อันนี้จะเป็นแบบว่า จุดจุดจุด จื้อ ก็คือ จื้อเนี่ยแปลว่าน้ำ แปลว่าน้ำใช่ไหมคะหมายถึงน้ำพวกน้ำผลไม้นะคะ แต่เราจะใช้ตามหลังของผลไม้ต่างๆ อย่างเช่นเมื่อกี้เราชื่อบอกว่าอะไรคะ เราชื่อบอกว่าเย่จือใช่ไหมคะ เย่จือคือมะพร้าว ถ้าเราพูดว่าเย่จือจื้อ เย่จือจื้อก็คืออะไรคะ น้ำมะพร้าวนะคะ โอเคนักเรียนเข้าใจแล้วนะ ต่อไป ปิ้งฉา ปิ้งฉา ปิ้งฉาแปลว่าอะไรคะ ชาเย็น ปิ้งคำนี้เกี่ยวกับพวกอะไรที่มันเย็นๆนะคะ มีน้ำแข็งใช่ไหม ฉาคำนี้แปลว่าชา ก็คือชาเย็น แต่ถ้าเป็นว่าชานมก็คืออะไรคะ ชานมก็จะเป็นหน่ายฉานะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาถ้านักเรียนอยากพูดภาษาจีนนักเรียนต้องดูดีๆนะคะว่าถ้าเราจะกินชานมเราต้องบอกว่าอะไรคะหน่ายฉา ถ้าไปบอกว่าปิงฉาเลยค่ะ ถ้าปิงฉาจะได้ชาเย็นมาเลย อาจจะเป็นชาที่แบบผสมน้ำแข็งนะคะ แบบไม่ได้มีนมผสมนะ ต่อไปเถา เถา เถาก็คือลูกท้อนะคะ ต่อไปต้านชื่อ ต้านชื่อ ต้านชื่อตัวนี้แปลว่าแต่ว่านะคะ แต่ว่า เป็นประโยคขัดแย้งนะ อย่างเช่น ฉันชอบกินทุเรียนนะ แต่ว่าฉันไม่ชอบกินข้าวเหนียวทุเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมีคำขัดแย้งนะคะคำว่าแต่เนาะต่อไป จุดๆๆนะคะต้องมีจุดๆๆด้านหน้า จุดๆๆการมีตัวเออมีตัวเออด้วย อันนี้ออกเสียงดีๆนะ การ การการคำนี้แปลว่าแห้งนะคะ แปลว่าแห้ง จุดๆๆอะไรแห้ง อย่างเช่น มะม่วงอบแห้ง ทุเรียนอบแห้ง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราใช้ผลไม้ไว้ด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยคำว่าการก็เหมือนคำว่าจือเติมด้านหลังนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูภาพกัน จะได้แบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าอ่ะเรียนคำนี้ก่อนเฉิงจื่อเฉิงจื่อแปลว่าอะไรคะ แปลว่าส้ม ถ้าคำว่าเฉิงจื้อ เฉิงจื้อ ก็คืออะไรคะ น้ำส้ม นักเรียนดูนะ ถ้าเราออกเสียงว่าเฉิงจื้อ จื้อคำเดียวเนี่ย ถ้าเราออกเป็นจือความหมายก็เปลี่ยนได้นะคะ จากที่เป็นส้มเฉยๆ จะกลายเป็นอะไรคะ น้ำส้มได้เลยนะ หรือจริงๆ เมื่อกี้เราจะบอกว่าเฉิงจื้อแปลว่าน้ำแปลว่าส้มใช่ไหม ถ้าเราจะพูดว่าเฉิงจื้อจื้อที่แปลว่าน้ำส้มก็ได้ หรือเราจะย่อที่บอกว่าเฉิงจื้อที่แปลว่าน้ำส้มก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนักเรียน อันนี้คำศัพท์เหล่านี้จะอยู่ในตรงรูปประโยคนะคะ เราชี้ให้เราเรียนคำศัพท์กันก่อนเนาะ จะได้จำได้ ดูรูปแล้วก็คำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะ ต่อมาคำนี้ ผูเถา ผูเถา แปลว่าองุ่นนะคะ ผูเถา แปลว่าองุ่น ถ้าเราบอกว่า ผูเถาจื้อ ผูเถาจื้อ ก็จะแปลว่าอะไรคะ มีจื้อตามหลัง ก็จะแปลว่าน้ำองุ่นนั่นเอง ต่อมา ผูเถา干儿 ผูเถา干儿 ก็คืออะไรคะ องุ่นใช่ไหม องุ่นที่มันแห้งแล้วอะที่แบบแห้งๆที่เรารู้จักกันก็คืออะไรคะ ก็คือลูกเกดนะคะ องุ่นอบแห้ง บ้านเราก็เรียกว่าลูกเกดนั่นเอง ต่อไป หมานโถ หมานโถ หมันโถก็คือหมั่นโถนักเรียนจะอ่านว่าหม่านโถไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องอ่านว่าหมานโถ หมานโถนะ ข้างหลังเป็นเสียงเบานะ โอเค คำนี้คือหมั่นโถนั่นเอง ต่อไป ฮ่านเป่า ฮ่านเป่า ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ต่อไป หลิวเหลียน干儿 หลิวเหลียน干儿 หลิวเหลียนคำนี้แปลว่า ทุเรียน 干ก็คือแห้งนะคะ ทุเรียนอบแห้งนั่นเอง ต่อไป หมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน ที่แปลว่าอะไรคะ แปลว่าข้าวสวยนั่นเอง ต่อไป กัวจื้อ กัวจื้อ กัวคำนี้ก็คือมาย่อมาจากคำว่าฉุยกัวนะคะฉุยกัว ก็คือเติมคำว่าจื้อไปก็คือ น้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้ ต่อไปคำนี้จะอยู่ในบทเรียนนะคะ เราชื่อก็เลยเอาคำศัพท์มาให้เราได้เรียนรู้กัน ก็คือ โบหลัวจื้อ โบหลัวจื้อ ก็คืออะไรคะ น้ำสับปะรด คำว่าโบหลัว โบหลัวก็คือสับปะรด เติมจื้อเข้าไปก็เป็นบัวหลัวจื้อ น้ำสับปะรด ต่อไปนะคะหมดแล้วคำศัพท์นะคะ เราก็จะเรียนกันแค่นี้ สำหรับวันนี้ก็เราชื่อก็มีแบบฝึกหัดให้เราทำเหมือนเดิม ก็คือให้เราทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 ก็คือให้เราเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ เหมือนครั้งก่อนนะคะ โอเค ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ 1 ช่องต่อ 1 คำ พินอินด้านบน แล้วก็คำแปลด้านข้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็เราเรียนแค่นี้ เดี๋ยวเราสัปดาห์หน้าเรามาเรียนต่อกันค่ะ同学们，下课了，再见。